กว่าจะมีวันนี้ของชมพู่ชีวิตคู่ขอหยุดไว้ที่น็อต กลายเป็นการขอแต่งงานที่ฮือฮาส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวดีของนางเอกสุดฮอตอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอเธอแต่งงานหลังจากที่คบหาดูใจกันมามากกว่าหกปีที่บ้านพักของพี่สาวน็อตซึ่งได้เนรมิตบรรยากาศหิมะตกเพราะว่ารู้ใจแฟนสาวที่ชื่นชอบภาพยนตร์การ์ตูน Frozen อีกทั้งก็ยังมีพลุสร้างสีสันความตื่นเต้นให้อีกด้วย น็อตสวมแหวนเพชรเม็ดโตแปดกะรัตท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกและเสียงเชียร์ของเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายที่มาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้เรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาสาวชมพู่ถึงกับปลาบปลื้มซาบซึ้งถึงกับหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียวและการขอชมพู่แต่งงานของน็อตในครั้งนี้เรียกเสียงฮือฮาให้แก่ชาวโซเชียลได้ไม่น้อยเพราะว่ามีการแชร์ภาพสุดแสนประทับใจของชมพู่และน็อตผ่านทาง ไอ จี โดยบรรดาเพื่อนๆของเธอที่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีไม่ว่าจะเป็นหวานเจี๊ยบธนรัตน์ผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่ไอซ์อภิสดาพลอยชวพรปูปรายาว่าที่สะใภ้ตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์คนต่อไปพร้อมกับติดแท็กน็อตชมพู่โมเมนต์อย่างล้นหลามและทำให้งานนี้กลายเป็น Talk of the Town เลยทีเดียว หากย้อนเวลากลับไปที่เส้นทางรักระหว่างชมพู่และน็อตนั้นทั้งคู่รู้จักกันเพราะหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่นั่นเองโดยที่ฝ่ายชายรู้จักกับชมพู่ผ่านทางหวานเจี๊ยบและได้เห็นความสวยของสาวชมพู่อีกทั้งผู้จัดการสาวก็ได้นำรูปของนางเอกสาวให้น็อตดูหลังจากนั้นเป็นต้นมาหนุ่มน็อตก็หาผลงานของชมพู่ดูผ่านทาง YouTube อีกด้วยหวานเจี๊ยบก็ยังบรรยายคุณสมบัติของน็อตให้ชมพู่ฟังกระทั่งนักธุรกิจหนุ่มได้โทรศัพท์หานางเอกสาวหลังจากที่ได้เบอร์จากหวานเจี๊ยบแต่ปรากฏว่าชมพู่วางสายเนื่องจากเธอยังไม่รู้จักตัวตนจริงๆของฝ่ายชายกระทั่งทั้งคู่ก็ได้เจอกันที่งานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่งจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักและพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ แม้ว่าความรักในครั้งนี้ที่คบกันมายาวนานกว่าหกปีจะดูสวยงามแต่จริงๆแล้วชีวิตรักของสาวชมพู่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่หลายคนคิดเพราะว่าเธอต้องเจอกับข่าวคราวต่างๆมากมายพอสมควรทั้งข่าวคราวที่ออกมาว่าครอบครัวของฝ่ายชายออกอาการไม่ปลื้มดาราที่จะมาเป็นแฟนของลูกชายสักเท่าไหร่กระทั่งน็อตได้ออกมาชี้แจงแถลงไขว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงอีกทั้งยังยืนยันว่าคุณแม่ชื่นชอบชมพู่เอามากๆเพราะว่าแฟนสาวเป็นคนรักครอบครัวและเป็นคนขยันทำงานช่วงระยะแรกๆที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันนั้นก็มีข่าวให้กระทบกระเทือนจิตใจของชมพู่เล็กน้อยเนื่องจากดาราสาวออยสรุตาได้ออกมาแฉว่าหนุ่มน็อตเคยเป็นแฟนเก่าแต่สาวชมก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยความมั่นใจและเชื่อใจว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ความรักระหว่างชมพู่กับน๊อตยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณพ่อของน๊อตป่วยหนัก ชมพู่เองก็ให้กำลังใจแฟนหนุ่มมาโดยตลอด ขณะที่สาวชมพู่เองคุณพ่อก็ป่วยด้วยเช่นกัน ในระหว่างที่ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน คุณพ่อของน๊อตก็ได้เสียชีวิตลงและเวลาต่อมาไม่นาน คุณพ่อของสาวชมพู่ก็ได้เสียชีวิตลงเช่นกัน ยิ่งทำให้ทั้งคู่รักกันมากยิ่งขึ้น เมื่อต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน รักครั้งนี้ของชมพู่และน๊อตเป็นความรักที่หลายคนลุ้นกันมานาน และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจลงเอยกันด้วยดี หลังจากที่ฝ่ายชายทุ่มทุนและทุ่มใจ คุกเข่าขอฝ่ายหญิงแต่งงานอย่างอลังการ และเชื่อว่าจะเป็นงานวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานของวงการบันเทิง สถานี thaithai ขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งคู่ที่กำลังจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ